สวัสดีครับ
สวัสดีครับ จี บี ครับ พอดีว่าครูก้าเพิ่งสอนเสร็จพอดีก็เลยอยู่หน้าคอมพอดีเออ สามารถเข้าได้เลยอ่ะโอเค จี บี ตอบข้อไหนตอบข้อหนึ่งใช่ปะ
ใช่ครับอันนี้ข้อข้อนี้ไม่มั่นใจเลยครับ
อ่ะทีเนี้ย
งง ว่าว่าเสียงมันต้องแบบ
งง
มันแทนค่าได้แต่ว่ามันแบบมันแบบงงงงว่าแบบต้องเป็นแบบบวกไปทางไหนอะครับ
อ่าโอเคทีนี้ จี บี เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้ยืนอยู่ระหว่างตึกสองตึกระหว่างตึก P กับตึก Q ใช่ปะแล้วผู้ชายคนนี้ยืนห่างจากตึก P เป็นระยะหกร้อยสี่สิบเมตร ใช่ไหมครับแล้วก็ห่างจากตึก Q เป็นระยะที่ จี บี คำนวณมาก็คือหนึ่งร้อยหกสิบเมตรใช่ปะ
ใช่ครับ
อ่า จี บี ครูก็ถามถ้าถามมาเลยถ้าเสียงออกจากแหล่งกำเนิดเสียงน่ะแสดงว่าเสียงมันเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดเสียงทุกทิศทางใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าถ้าผู้ชายคนนี้ยิงยิงเสร็จปั๊บ นั่นหมายความว่าเสียงมันจะเคลื่อนที่ไปตึก Q ด้วยแล้วก็เสียงจะเคลื่อนที่ไปทางตึก P ด้วยเหมือนกันใช่ปะ ครูก็ถามครูก็ถาม
ใช่ครับ
เสียงจะเคลื่อนที่ไปตึกไปตึกฝั่งไหนถึงก่อน
คิวครับ
Q เพราะว่าระยะทางมันมันสั้นกว่า
เพราะว่ามันระยะทางใกล้กว่า
อ่า แล้วแสดงว่าเมื่อไปถึงตึก Q เสร็จปั๊บเสียงมันจะสะท้อนกลับมาหาหาแหล่งกำเนิดเสียงที่ได้ที่สายคนนี้ได้ยินใช่ปะ
ใช่ครับ
อ่า แสดงว่าเสียงครั้งที่หนึ่งเป็นเสียงมาจากตึกไหนระหว่างตึก P กับตึก Q
ตึกคิวครับ
ตึก Q สะท้อนกลับมาครั้งที่หนึ่งใช่ไหม นี่คือครั้งที่หนึ่งแต่ว่าโจทย์ข้อนี้เขาถามหาว่ามันสะท้อนกลับมาได้ยินเสียงครั้งที่สองอะ ที่เวลาเท่าไหร่
อ๋อก็คือที่สะท้อนตึกพี คือมันไม่ได้สะท้อนพร้อมกันเพราะว่ามันอยู่ไกลกว่า
ใช่ ใช่
ครับ
งั้นแสดงว่า จี บี ต้องเอาคำนวณหาฝั่งตึก P ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับอ่ะ จี บี สูตรคำนวณโอเค จี บี เขียนสูตรมาแล้วล่ะครับความเร็วเท่ากับการกระจัดเนาะส่วนด้วยเวลา ทีนี้คุณกล้าถามหน่อยเขาบอกว่าเสียงสะท้อนกลับมา นั่นหมายความว่าระยะทางระยะทางจากแหล่งกำเนิดเสียงไปตึกเนี่ยมันเท่าไหร่นะ จากผู้ชายคนนี้
หกร้อยสี่สิบกิโล
ไป หกร้อยสี่สิบแล้วหกร้อยสี่สิบ จี บี ได้ยินเสียงเลยไหม
ยังครับเพราะมันแค่อยู่ที่ตึกแต่มันกำลังจะท้อนกลับมาแต่ยังไม่ถึงครับ
ยัง อ่าแสดงว่าเราก็ต้องบวกระยะทางขากลับด้วยใช่ปะ
อ๋อ
มันก็จะกลายเป็นหกร้อยสี่สิบบวกหกร้อยสี่สิบใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเวลาเขาหาเนาะข้อนี้ให้ความเร็วมาแล้วคือสามร้อยยี่สิบเนาะ
ครับ
สุดท้ายเราย้ายข้างสมการเนาะก็จะกลายเป็นหกร้อยสี่สิบบวกกับหกร้อยสี่สิบใช่ไหมครับ ที่จริงเราบวกกันได้แล้วแหละ <laughs> ได้เป็นหนึ่งสองแปดศูนย์เนาะหารด้วยสามร้อยยี่สิบเนาะ
ครับ
สุดท้ายเราจะออกมาได้ค่าเป็น
สี่ครับสี่นะ
สี่ครับ โอเคปะ
ครับ อ๋อ
มีข้อไหนอีกไหม
ไม่มีอะครับ
อ่าโอเคครับ get นะ get นะ get นะ
เกตครับเกตครับ
ครับ อันนี้ก็
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ